สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชารีฟ โส๊ะหวัง เลขที่ 1 ป.1/4 ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอคุณแม่ทำข้าวต้มหรือตูปะ และข้าวต้มมัดครับ วัสดุที่ต้องเตรียมคือ ข้าวเหนียว กะทิ น้ำตาล เกลือ ใบกะพ้อ กล้วย ใบตอง วิธีทำทีละขั้นตอน 1. นำข้าวเหนียวไปแช่น้ำไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง นำข้าวเหนียวพักให้สะเด็ดน้ำ นำกะทิใส่ลงไปแล้วนำไปตั้งไฟ ใช้ไม้พายคนให้แห้ง วิธีการห่อข้าวต้มใบกะพ้อ วิธีการห่อข้าวต้มมัด
เดือนรอมฎอนสิ้นสุดลงในวันนี้ เรายินดีอิ่มใจเบิกบาน ฟ้ารุ่งสางต้อนรับเดือนชาวัน เราสุขสันต์ Hari Raya รวมเฉลิมฉลองสลามต่อกัน แบ่งปันรอยยิ้มและความห่วงใยที่ผ่านมาพลาดพลั้ง เราให้อภัยด้วยใจด้วยรักด้วยความผูกพัน ท้องฟ้าผ่องอำไพเรามารวมแรงร่วมใจทำเกิดตูปะและเรนดังวายีและโดโดขนมอร่อยถูกใจ ชิมไปยิ้มไป ไม่ว่าบ้านไหนไหนก็มีให้ลองลิ้ม ใครยังเป็นเด็กน้อย ยืนคอยหน้าอา ลุงป้าแวะมายื่นซองตังให้รางวัล บรรยากาศดีๆ ไม่มีความทุกข์ใจ เราต่างให้อภัยมาอภัยแก่กัน
นำข้าวต้มที่ห่อแล้วใส่ในหม้อเพื่อเตรียมไปนึ่ง เสร็จแล้วครับ ข้าวต้มหรือตูปะของคุณแม่ผม ประวัติความเป็นมาของตูปะ ขนมตูปะ หรือข้าวต้มใบกะพ้อ สมัยก่อนจะเป็นขนมตูปะ หรือข้าวต้มชนิดหนึ่ง ที่ทำในเทศกาลต่างๆของชาวใต้ และเป็นขนมที่ทำจากข้าวเหนียวห่อด้วยใบกะพ้อรูปสามเหลี่ยมตรงปลายเรียวเล็ก นิยมกินกันมากในเทศกาลต่างๆ เช่น งาน Hari Raya และงานอื่นๆ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
อีดินฟิตรีคือ Hari Raya รอคอยมาสุขใจดังฝัน วันดีๆที่พี่น้องพร้อมหน้ากัน เราสุขสันต์ Hari Raya รวมเฉลิม